อื้อฝันจังไรตัวนี้ฤาษีความฝันในความฝัน
เห็นเขาดิน ร่วมกัน
ครับ
มันจังดอกอันชีวิต
เหลืองเออเฮ้อนั่นติแหลมแหลมแท่งๆนั่นติ
อ๋อมันบอกว่าแล้วมันเป็นรถโลกแหล่ๆมัน
โอ้
มาก ออกมากลางอันที่เจดีย์
อืม
ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่ง
มาหิโตดอกมัน
ฮะในความฝันนั่นที่เว่าในความฝันเด้อครับ
มัน มันคล้ายๆกับดอกกิมินเฮาล่ะ
ครับผมแท่งนอขึ้นมาคือดอกข้านี่
มันก็ใหญ่ เออโคตรโลด มันก็น้อยใหญ่ไป
สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจคนกับช้างทุกท่านนะครับเราเดินทางเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะเดินทางมาตามฤาษีเฝ้าป่าช้านะครับอยู่ที่บ้านดอนดูเด้อนะครับผมสำหรับแนวทางงวดที่ผ่านมานะครับผมหลุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแต่ก่อนงวดก่อนนะครับสามห้าห้าสามนะครับเขาตรงๆนะครับผ่านไปงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับก็ยังตามเพื่อเก่าครับผมสำหรับแนวทางงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี้นะครับจะได้ก็เป็นแนวทางเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับถ้าได้เข้ามาครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้เราเด้อถ้าใดที่รับชมผ่านทางเพจก็อย่าลืมส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจเช่นเดียวกันนะครับโอ้ฝนก็ส่งสิตกพี่น้องนะครับ จากเพิ่นจะอยู่บ่อยู่นะครับมาฮอดเด้อนะครับผมนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งความหมายหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งความหวังนะครับโอ้ยมาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว เอาอยู่บ่เนาะนะครับนี่ครับสารตัวนี้นะครับก็เคยขอนะครับเคยได้อยู่นะทีหนึ่งนะครับผม โอ้ปู่เราสิมาขออยู่ที่บ่ได้ยินว่าเพิ่นสิมาขอ อยู่ที่ศาลนี่นะครับผมนะครับเดี๋ยวจังได ตัดภาพไปหาปู่ฤาษีเฝ้าปราสาทเลยเด้อครับผมมาฮอดแล้วครับพี่น้อง โอ้ ไปนะครับลงไปนะครับตามหาแนวทางเด้ออย่ามาเป็นแนวทางเด้อครับท่านผู้ชม กาแฟเหมือนเดิมนะครับคุณพี่เพิ่นโอนมาให้นะครับซอยค่ากาแฟนะครับผมนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ เอฟ ซี ที่ได้เอากาแฟมาให้อาจารย์ตองนะครับโอ้ทางนี้น้ำครับเป็นทางของแอดมินเองนะครับโอ้ให้อาจารย์ฤาษี ไปครับพี่น้องไปหาแนวทางนำกันเด้อสำหรับแนวทางของฤาษีเฝ้าป่าช้านะครับมาก็หลายตลอดที่นี่กาแฟพร้อมแล้วนะครับผม โอ้ มาก็หลายแต่มาที่นี่ โอ้ โอ้มาสวัสดีครับสวัสดีจ้า
เอออยู่ดีสบายทุกคน
อ้าวนะครับผมนะครับอ่าเดี๋ยวกาแฟมาให้เด้อเอฟซีเพิ่น
เอออยู่ดีมีแรงทุกคนละ
เอฟ ซี เพิ่นฝากเอามาให้ กาแฟแล้วก็น้ำนะครับผมนะครับน้ำ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้เป็นจะได้งวดนี่ได้ละติผีเสียวมาอีกแล้วไป
ไปเลี้ยงเพิ่นเนาะโอ้โหแกงจ๋าใส่ขึ้นได้นี่
อืม
ไปเลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้วเด้นี่ มันนั่นท่านโอ้ย
ไปแก้มาแล้ว
ตาบ่เห็นเออไปเลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้วเออมันค่อยหูแกงจ๋าใส่ขึ้นมานี่
เอ้า ไปบอกไปกล่าวเพิ่นแล้ว
ไปแล้วกาวแล้ว
โอ้
ให้หมู่แล้วแล้วเรียบร้อย
ไกลขึ้นหลายแต่ละบาทที่นี่
ไก่ก็หลายหมาก็หลาย
อ่ะนะครับท่านผู้ชมเด้อสำหรับแนวทางของฤาษีเฝ้าป่าช้าหนึ่งวันที่สิบหกนี่สิเป็นตัวใด
บ้านนี้ทำมากก็เลยมาฝัน
จะใด ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ฝันว่าหมักพดน่ะมันตายไปแล้วนะ หูว่าหมักพดบันฟิว
บ่ฮู้แล้ว
บักขาลายๆนั่น
โอ้ยบ่ฮู้แล้วเนาะ
เคยมา
ตายแล้วตัวจริงน่ะ
เออตายแล้วมันมาอย่างหมู่เขาให้เงินมันไป ให้สองสลึง
สองสลึง
เออมันนับเงินมาเป็นที่นี่ มันจะได้เงินสองสลึงเนี่ยมันจะจักบอกว่า มานี่กูจะนับให้สนอก สองสลึงก็จะห้าสิบเป็นตัวสนอก
ห่วยจะบ่หาศูนย์บ่
ก็จะห้าศูนย์ตัวห้าสิบ เออบาทนี่ก็ที่มีสี่หนึ่ง สี่หนึ่งแล้วก็ที่ สิบเอ็ดสิบสอง
เอา
เท่านั้นละ
สี่หนึ่งสิบเอ็ดสิบสอง
เออ
อ้าวสิบ่ตรงกับเลขดังบ่สิบเอ็ดสิบสองนี่สิบสองนี่เลขวันแม่นี่
เอาอีกแล้ว
ถึกแล้ว
เอาอีกแล้ว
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 ห้าศูนย์
เออ
สี่หนึ่ง
เออ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสอง
ในความฝันนั่นอัน
เอาอย่างเนาะนี่กระเป๋าเงินล้านเอากระเป๋าเงินล้านงวดนี้เขาจังหายเลยนี่ โอ้อ่ะนะครับผมนะครับตามไปนะครับท่านผู้ชม งวดนี้ หมู่เขาเข้าป่าหาแต่กอไผ่เฮาเข้าป่าหาเลขครับพี่น้องเอายังหลายเถอะฤาษีนี่ต้นนี้ยังนี่นี่
ต้นยังไง
ต้นนี้ยังนี่คือต้นนี้ยังเลยนี่
นี่ละเขามาหาเขาว่าเขามาเก็บบักยำกิโลละห้าร้อย
หืม
ยังคือน้อยยังนี่ อี
ต้นยังไง
นี่มาผมปล่อย
หลอกอีไล่
ฮะ
ฮะ
มาผมปล่อย
ผมป่วย
เออ
โอ้นี่บอกผมป่วยนี่เป็นยอดสติ
นี่ละเขาให้หาไว้
อืมใช่ใช่ จะหาไม่ได้ใส่นี่
เออเอาในนี่ละเขามาเอาไปก่อนถุงปุ๋ยนี่ก็เฝ้าไปเอาญาติเขาเนี่ยได้มาเนี่ยอันนั้นมัก มักงอกไอ้รถจะหน้านั่น
ยังเหรอ
นั่นมักงอกไอ้รถจะหน้าดอกไม้มันนั่นนั่นนั่น
โอ้อันแดงๆพุ่น
เออ นั่นมันไปอยากมันปัดบ่เอามันรูรูอ้อมเลย
เฮ้ย มันเป็นสมุนไพรเหรอตาผมว่า
เออเป็นสมุนไพร
สมุนไพรแนวใดแนวหนึ่งบ่ฮู้
เออแล้วก็ที่
อยู่อยู่ในปราสาทนี่แหละ
ให้เด็กน้อยไปหาบัวบกให้ แล้วก็หัวมักหัวเขาแป้งเฮาเหี่ยวกระต่ายเฮาตะกี้น่ะหมู่นี่ไปหาใส่หัวเขา
โอ้ไปหาแสละแหวกระต่ายมันหายาก
หายากอยู่เด้อหัวกับแป้ง
แป้งที่
สมัยแต่น้อยๆเคยได้กินเคยได้หาอยู่
เออเด็กน้อยน้ำโค้งมันเลี้ยงไว้เลี้ยงว่ามันแล้ว
ครับแหวหมูแหวนี่ไปไปเมือง
อืม
อ่ะไปไปเบิ่งแนวทางไปนี่ไป
แนวทาง เป็นจังได
หมดแล้วเด้อที่นี่
มองได มองนี่นี่
อืม
กอไผ่เงินล้านนี่
เอาไปเงินล้าน
ปาดทู บ่ถืองวดเดียวเขามาปาดหอดเตบัดนี้พี่น้อง โอ้ย เฮ็ดจะได้ระบาดที่นี่ เอ้า
มันเจียบงอยแล้วตัวนี้
นะ
โอ้ยยังละเกียบงวย
ว่ามันงอยแล้วเด้นี่มันเลิกขึ้นไปหมด
ต้นไม้งวย
มันฆ่ากกอันนั้นทั้งพุ่นซื้อ
เอากอไผ่คือจะงวยเนาะบัดที่นี่เนาะหากบ่ยาวบ่หลายติ
งอย มันนักเลขหรือเปล่า
นักเลข
นักเลขโอ้นักเลข
หนักเงินหนักเงิน
กอไผ่หนักเลยหนักหนักเงิน
หนักเงิน
เอา
ตัว
หนักเงิน
เอามองใดเนาะบาทที่นี่เนาะ
อันนี้
เอาเพียง
ตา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  เอามองใดเอามองใดเอามองยอดยอดเนี่ยเอาสุดยอดเนี่ยพี่น้องเมืองเด้อครับ
ไผ่เงินล้าน
นี่
ขอภัยเงินล้านของ
ดัง
เอามองใดเนาะนี่เนาะ
ดังต้นไผ่ดังอ้อมเงินล้าน
อันงวดก้อนจะได้ให้คักให้แน่ให้พิษคักพิษแน่แต่งวดก้อนเซี่ยวนี่เซี่ยวจะได้
บอกเขา บอกเขาเลยเนาะ
ครับ
เขาเขาหนึ่งตัวเดียว
เสี้ยวเสี้ยวตัว
เขาหนึ่งตัวเดียว
อืม
เซี่ยวจะดีคือจะเป็นยังไง
โอ้น่าเอาอย่างพ่อตามันมันบ่เห็นหุ่งเถอะแล้วก็มัน
ไปเปิดตาแล้วตีบัดนี้
ไปเปิดแล้ว
ไปเปิดให้เขาแล้ว
เอาบาทนี้ตาแจ้งหัวใสเลยบาทที่นี่เอา
เอาเอาอย่างมาโพตาเขา
มาเด้อเที่ยวเอ้ยสิเท่าแล้ว
อู้
บอกให้มันนำเจ้าของดีบัน
ปวดตาเจ้าของบัดนี้
เออ
ไปแก้ไปบนไปแก้ไปไขมาแล้ว
ไปแก้เขาแล้วเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยเอาขี้เถ้าของฟันเลยโพตาเขาเนาะ
เราให้ไก่จน อืมเอา
เอาเอาเลยติ
ผ่านอย่างไร
เอาเลยติ
อุ้ย
ฮะ
เอา
เอาเลยติ
เอาเลยแล้วเราติ
เอาแล้วเตเอา
สามตัวตรงหรือสามตัวบน
เขียนหรอก
เอาเอาแล้วอย่าปักอย่าปัก เพียวเขาแล้ว อืม
อย่างนี้
ตัวใดเนาะตัวใดเนาะ
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ก่อนเนาะ
ตัวเลยล่ะ
สิบสอง
สอง
สิบสี่เอา งวดนี้นะครับพี่น้องนะครับ จับคู่เลยงวดนี้
ได้เท่านี้แหละจับเลย
จับคู่บ่เป็นแถวบ่เป็นแบบเก่าแล้วจับคู่เป็นโตเป็นโตเป็นหลอนๆมาเลย เอาเป็นไปมาจังใดตาที่แรกเรื่องเลขหาศูนย์หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่นี่เป็นไปเป็นมาจังใดคือใดมา เอามาลงในกอไผ่เงินล้านนี่
ฝัน
ฝันคือจังใดแบบใด
ฝันอันนี้ฝัน เนี่ยฝันมาแล้วนี่ตีใส่กันเลยนี่
นี่เห็นบ่ร่องรอยของงวดที่ว่าอันนี้เด้อนี่พี่น้องนะครับที่ว่าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์งวดก่อนนี่โอ้ย หาหมองหะกับบ่พอ แห่งรีบไปหมดอ่ะงวดนี้มั่นใจขนาดใดครับผม
อ๋อมันใจเติบอยู่แหละตัวโตเลยล่ะนี่
ในในตัวนี้นี่
บ่ตัวนึงกับตัวนึงล่ะอยู่นี่
จับคู่ให้เรียบร้อยในนี่นี่ พี่น้องมึงเอาเด้อครับแคปหน้าจอแคปได้นะครับกอไผ่เงินล้านนะครับผมห้าศูนย์ หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ อ้าวนะครับงวดนี้หนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์ แต่หนึ่งกลางกอไผ่เลยว่าสัน สุดยอดอยู่หมองนี้แหละครับกอไผ่เงินล้านนะครับสำหรับฤาษีเฝ้าปราสาท นะครับพี่น้อง
ปาดละเงินนี่มันมีอยู่สองสลึงเว้ย
ในความฝันนะ
เออมันมาจมมันมันนับเงินบ่เป็น
ครับ
เออมาพูดนี่บ่เป็น มันถือเงินจม มันได้มาจากไหนสองสลึงสองสลึงมันนี่กูจะนับให้ตันดอกขันนับบ่เป็นตันดอก ตีห้าสิบลง
ก็เลยที่มาของห้าศูนย์นี่
เออ เออแล้วตีเอาห้าสิบ
โอ้ห้าสิบนาหูแล้วครับที่มานะครับ
มันก็มีห้าสิบตังค์
อ่านี่ครับที่มาของห้าศูนย์
แล้วสองไปใส่สองอ่ะสองสลึงไหมสองสลึงไหม
สองสลึงเด้
เออสองสลึง
สองสลึง
สองสลึงมาร่วมกันกับเป็นห้าสิบ
ครับ ยิ้มหาตังยิ้มหาตังตัวนั้น
มันเป็นสองห้าศูนย์บ่
ก็ยังว่าแล้วเอาแต่ตีเอาอันนี้ ไม่ได้เขียนถามตัวก่อน
อ่ะให้พี่น้องเขาจับแซวเด้อนะครับสำหรับแนวทางของปูฤาษีเฝ้าปราสาทนะครับได้สี่หางนะครับได้สี่หางนะครับห้าศูนย์หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่นะครับได้หนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งคิดว่าเต็มโตแล้วหรือครับ ปูเต็มโตแล้ว
เออ
หนึ่งสองนี่
เต็มไหมไม่เต็มมันเดินประกาศให้
ครับหนึ่งสองเต็มโตแล้วเพราะว่าเป็นเลขวันแม่พร้อม น่าสิเต็มโตพี่น้องจะสิซื้อได้บ่ได้เอาซื้อเทิงเด้อพี่น้องซื้อเทิง อ่ะสิบสี่นี่มีโอกาสเข้าโค้งมาอยู่บ่คือจังมาซ้ำมาเติมกันแต่สิบสี่นี่ปู งวดว่าหนึ่งกับสิบสี่ดิ
เมื่อนั้น
ฮะไปจังได
ฝัน
ฝันแบบใด
เห็นหีเขา
เอ้ยฝันจังไรตัวนี้ฤาษีฝันจังไรเถอะในความฝันในความฝันในความฝัน
ฝันเห็นหีเขาที่นี่ ลงวัด
ครับ
เป็นจังดอกอันชีมินดอกห้องนะ
เหลืองเออเฮ้อนั่นติแหลมแหลมแท่งๆนั่น
ยัง
บ่มันบอกโอ้ยแล้วมันเป็นรถหลอกแหล่ๆเรื่องกันมาก
ติ โอ้
ดอกเละ
ผูกออกกลางอันที่เจดีย์อยู่
อืม
ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่ง
หนึ่งว่าหีโตดากมันบ่แม่น
ว้าในความฝันนั่น
เออมัน
ที่เว่าในความฝันเด้อครับ
มันคล้ายๆกับดอกขี้มินเฮาละ
ครับผมแท่งนอขึ้นมาคือดอกข้านี่
มันก็ใหญ่เออโคตรโลดมันก็น้อยใหญ่ก็เนาะ
ตี
เออลำไม้ยังไงเลย้
โอ นอสำนอกอไผนี่บ่
เออ เน่าโคตรโลด เลยตีเอาทีหนึ่ง
โอ
ที่มาขอ้งซีหนึ่งนี่
เออ
เอามันซีหนึ่งออกมาบางชุดก่อนนี่ออกมาทางไตอาจสิขึ้นทางเทิงก็ได้เด้ตา
นาทีขึ้นเทิงก็ได้
เนาะปูเนาะผมว่าน่าสิขึ้นเทิงก็ได้เพราะว่าซีหนึ่งหนึ่งซีก็เป็นไปได้สมัยงวดสามแปดแปดสามก็ยังออกมาได้
อืม
พอละคนว่างวดก่อนที่ว่าออกสามแปดเนาะโอ้ยบอดอกสามแปดเพิ่นว่าบัดมาออกแปดสามบัดที่นี่เอ้าไปกลับกลับไปนะครับ
อืม กลับไปกลับมาแล้วขึ้นขึ้นที่ลงแล้วเนาะ
เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเฮานะครับผมสำหรับปูฤาษี
ไอ้บัตรเลขออกแล้ว เห็นหน้าเฮาแนมหน้าหันหน้านี้เลยว่าบ่กล้านี่เลย
งวด บอกถือคักๆแต่มีผู้ใดซื้อนำ
บ่
อืม
ไปรับเงินเงินออกก็บอกเขานั่นอยู่ท้ายรถนั่น ถือพานซื้อมีแต่ได้ทุ่มเดิมเบาแต่
ไปรับเงินผู้เฒ่าน่ะ
เออเมื่อรับเงินผู้เฒ่า
อืม เสียดายคักเนาะเป็นสามตัวหรือสองตัวเหรอ
สองตัวเลยสองตัว
อืม สำหรับงวดนี้
เต็มเลย
สำหรับงวดนี้มีความมั่นใจขนาดใดครับสำหรับงวดนี้
ก็มันใจอยู่งวด
ผีเสียวนี่ได้มายามมาแวะจักเที่ยบ่แต่แต่พุ่นฮอดปีมานี่ งวดว่านั้นเป็นจังไดผีเสียวคือจังมาตัวลูกตัวหลานคักแน่ติ งวดนี้เพิ่นสิตัวเฮาอีกบ่นี่
เยี่ยงว่า
ฮะ
บ่ได้หาหมอซ้ำ
มาเดินหาหมอ งวดนี้นะ
เออ
ไม่ปะกันติ
แมลงก็ได้เบิ่งกัน
มื้อแลง อืม
เอาเมื่อไรล่ะเด่น
เลข โอ้ยออกมื้อใดน้อนี่เนาะ
เออน้ำมือ
ออกวันที่สิบหกแล้วแต่ตรงกับวันหยังก็บ่จักเด้อนี่บ่ได้มึงครับ
มัน
วันศุกร์บ่คือวัน
มันมันวัดโกนบ่
มื้อนี้วันพระใหญ่แล้วนี่
พระใหญ่โกนน่ะมันว่าจะเอา
สิบห้าค่ำบ่
เออ
พระเห็นมื้อนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นเข้าวัดไหมโอ้เข้าโบสถ์ไหม
พอพอพอ
พอพอ อะปก
พอแล้ว
เอา
มักนวลน้อย เอิ้นหาหมอครับ พ่อปู่ก่อน วันภายในเคยเอิ้นนะ
โอ้วันพระใหญ่เขาเอิ้นเพิ่นมา แสดงว่างวดนี้ก็พอแล้วอยู่แล้วเนาะ
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่แต่ว่ามัน มันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองลองลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลอง ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
บ่โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นแล้วค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แมน ดีอีหลีแล้วค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ <laughs> แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ
ครับ
เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาในก็เกี่ยวมันก็เขา
อ่า
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาจากกระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ ลองเสียงโศกลองเบิ่งเนาะ
บูชาไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ ผู้ผู้ผู้ขายก็รอรอเด้อเจ้าค่ะ
น่าน อ่าสาธุสาธุ
นี่แหละค่ะ ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะที่โตกระถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง